รสชาติใหม่จากเถ้าแก่น้อยมาอีกแล้วทุกคน สาหร่ายเถ้าแก่น้อย X กับสุกี้ตี๋น้อย ออกใหม่มาพร้อมกัน 2 รสชาติ นี่เจอที่ร้านสะดวกซื้อข้างคอนโด น่าลองมาก โอเค อยากลองต้องได้ลอง ตำไปเลยจ้าทั้งสองรสชาติเลย อ่ะ ด้วยความที่เรามีเซตสุกี้ตี๋น้อยติดตู้เย็นไว้อยู่แล้วไงทุกคน เพราะ introvert อย่างเราอ่ะไม่กล้าไปกินที่ร้านคนเดียวเว้ย รสชาติใหม่เขาทำออกมา 2 รสชาตินะทุกคน จะมีรสน้ำซุปสุกี้น้ำดำ แล้วก็รสน้ำจิ้มสุกี้ นี่เราชอบการออกแบบซองมาก คือทั้งสองจะมีมาสคอตที่แบบเถ้าแก่น้อยชื่อว่าน้องเด็กแดง สุกี้ตี๋น้อยชื่อตี๋น้อย พออยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะทุกคน นี่เลยได้แกะลองทั้งสองรสชาติเลย แกเชื่อปะ ด้วยความกรอบของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย และทำออกมาเป็นสองรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของสุกี้ตี๋น้อยอยู่แล้วไง คือมันลงตัวเว้ย บอกไม่ถูก ด้วยความที่เซตสุกี้น้ำดำให้มาแค่น้ำจิ้มพอนสึใช่ปะ แต่ไม่เป็นไรจ้า นี่เลยเอาสาหร่ายรสน้ำจิ้มสุกี้ไว้มากินคู่กัน อร่อย รสจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่อง คือไม่ต้องซื้อน้ำจิ้มอื่นเพิ่มแล้วอะแก และรสน้ำซุปสุกี้น้ำดำนะ คือเหมือนจริง หวานเค็มกำลังดี เข้ากันมาก อร่อยจนยกนิ้วให้ ใครอยากลองสาหร่ายทั้งสองรสชาตินี้ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทุกสาขานะทุกคน